เสียงที่ได้ยินอาจไม่ใช่แค่เสียง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หอพักแห่งหนึ่งในซอยวัดดอนกรุงเทพ ดาว หญิงสาววัย ยี่สิบสาม ตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมณคลินิกแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไป คืนแรก ดาวได้ยินเสียงเด็กร้องแผ่วเบามาจากในห้อง ราวกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆทุกคืน เธอมั่นใจว่าไม่ใช่เสียงจากห้องข้างๆ เพราะมันดังมาจากในห้องของเธอเอง ดาวพยายามทำทุกวิถีทาง ทั้งเปิดเพลงเสียงดัง กลบเสียง หรือแม้แต่สวดมนต์ แต่เสียงร้องนั้นก็ไม่หายไป ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจ ดาวตัดสินใจย้ายหอพัก แต่ไม่ว่าเธอจะย้ายไปที่ไหน เสียงเด็กร้องก็ยังคงตามหลอกหลอน บางครั้งดังอยู่ข้างหู บางครั้งดังมาจากปลายเตียง เหมือนมีใครบางคนกำลังตามทวงสัญญา เพื่อนสนิทของดาวแนะนำให้เธอไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เด็กในท้อง ดาวทำตามทุกอย่างที่แนะนำ ทั้งใส่บาตร ถวายสังฆทาน และกรวดน้ำ แต่เสียงร้องก็ยังคงอยู่ ราวกับว่าสิ่งที่ดาวทำไปนั้นยังไม่เพียงพอ คืนหนึ่ง ขณะที่ดาวกำลังจะหลับ เสียงเด็กร้องขึ้นใกล้กว่าเดิม ราวกับว่าเด็กคนนั้นกำลังยืนอยู่ข้างเตียงของเธอ ดาวลืมตาขึ้นด้วยความกลัวสุดขีด และสิ่งที่เธอเห็นคือเงาเล็กๆ ที่ยืนอยู่ปลายเตียง เงาที่สั่นเทิมและส่งเสียงร้องไห้อย่างน่าเวทนา ดาวรู้แล้วว่าสิ่งที่เธอทำลงไปเป็นบาปกรรมอันใหญ่หลวง การทำลายชีวิตหนึ่งไปทำให้เธอต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจ ดาวได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้รับอภัย ถ้าคุณเคยได้ยินเสียงแปลกๆในห้อง อย่ามองข้าม เพราะมันอาจเป็นเสียงที่กำลังตามคุณมา